ไปค่ะทุกคน เราจะไปฆ่ามังกรโบเรอาลิส หมอกเยือกแข็งนะคะทุกคน มังกรตัวนี้มันจะอยู่ที่โบสถ์มาริกาหนึ่งนะจ๊ะ อ่ะ เราจะวาร์ปมาที่โบสถ์มาริกาหนึ่ง แล้วก็เดินลุยน้ำแข็งไปเลยจ้า ไปค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่โบสถ์มาริกาหนึ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราจะไปฆ่ามังกรโบเร เอ่อ โบเรอาริก อ่ะ หมอกเยือกแข็ง ชื่อมันก็จะอ่านยากหน่อยนะคะทุกคน แต่มันเป็นมังกร ไป เราลุยทุ่งหิมะไปเลยจ้า
เนี่ยมันต้องอยู่แถวแถวดินแดนนี่แหละดินแดนจะเยือกจะเยือกนี่แหละ อ่ะไป เฮ้ย ลงอยู่ไหนลูก โอ้โหทำไมมันเงียบอย่างงี้
ต้องอยู่ข้างนอก ข้างหน้าแน่เลยอ่ะ ที่เป็นพายุทะเลหมอกนั่นไง โบเรอาริกหมอกเยือกแข็งมาแล้ว ปีกมังกรตูเห็นแล้ว จะเรียกน้องซัมมอนดีไหมเนี่ย อ่ะ น้องซัมมอนมาถ่วงเวลาให้แม่หน่อย โอเค เราต้องใช้ดินแดนคาถาแหละทุกคน แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เห็นมังอ้ามังกรเห็นแล้ว เราสร้างดินแดนคาถาตรงจุดจุดนี้ได้นะคะทุกคน โอเค ไป โอเค ไป ไม่ใช่ อ่ะ ไป ไอ้น้องมังกร ไป โดนน้ำแข็งกัด แกะที่แปลงเลย อ่ะดินแดนคาถา เติม เติม เวลาโซนมาโซนเลย ไป เอ้ย ไปอีกรอบหนึ่ง ไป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 ซุปเปอร์ชาร์จ ไป จบไปแล้ว เรียบร้อย อ่ะ หัวใจมังกร มีพลังมังกรใหม่ปรากฏ อ่ะ ฟังยังไม่ได้ทำเลยนะคะ ทุกคนในพลังมังกรเนี่ย โอเค